สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions นะคะ ได้เวลาเปิดห้องขายตั๋วกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ห้องขายตั๋วจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดังนะคะ จาก สาม ค่ายภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ค่ะ Sony Pictures Disney Pictures และ Marvel Studio ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่าย พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษ ข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดัง พร้อมกับตัวอย่างใหม่ๆ ที่คุณผู้ชมจะได้ชมที่นี่ก่อนใครเลยค่ะ ในรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบหก กับเอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ มีภาพยนตร์หลายเรื่องมากนะคะที่สร้างมาจากเรื่องจริงค่ะ ซึ่งเป็นงานเอาเหตุการณ์ต่างๆ ที่ยังไม่เคยมีใครรู้หรือไม่เคยมีใครได้ยินนะคะ มาเผยแพร่ตีแผ่ให้กับคนทั่วโลกได้รับรู้ค่ะ เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ค่ะ เป็นการนำเอาเรื่องราวของหน่วยกู้ภัยนะคะ มาตีแผ่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ กับ The Finest Hour ชั่วโมงระทึกฝ่าวิกฤตทะเลเดือดค่ะ ในปี สองพันสิบหก นะคะ ค่าย Marvel Studio ค่ะ ค่ายภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ยักษ์ใหญ่นะคะ ได้เตรียมภาพยนตร์มาฝากกันถึง สอง เรื่องเลยค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่กระโดดจาก comic book มาสู่จอภาพยนตร์ค่ะ ชื่อของเขาก็คือ Doctor Strange ค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักแอนิเมชันพันล้านอย่าง Frozen นะคะ และคงไม่มีใครไม่รู้จักแอนิเมชันที่น่ารักสดใสอย่าง Wreck-It Ralph และสุดท้ายค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักฮีโร่สุดเท่นะคะ หก คนนะคะ ที่มาจากเรื่อง The Big Hero หก ค่ะ เป็นแอนิเมชันแห่งมิตรภาพค่ะ และทั้งหมดที่เอ็มพูดมาถึง สาม เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าทีมงานค่ะผู้สร้างของภาพยนตร์แอนิเมชันทั้ง สาม เรื่องนี้นะคะกำลังรวมตัวสร้างแอนิเมชันเรื่องใหม่กันอยู่ค่ะ กับ Zootopia นครสัตว์มหาสนุกค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาตัวอย่างของภาพยนตร์ใหม่ๆนะคะจาก Sony Pictures Disney Pictures และ Marvel Studio ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ กับช่วง Sound on Film ค่ะ วันนี้มาเอาเพลง Hall of Fame ค่ะ เพลงจากวง The Script featuring Will I Am มาฝากกันค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Million Dollar Arm ภาพยนตร์ Feel Good ค่ะ จากค่าย Walt Disney ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอ็มต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเราค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ Eastville Cineplex ชั้น สาม Central Festival Eastville ค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับเอม และรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบหก ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ